สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนๆทำให้ภาพวิดีโอของเรานะครับจากที่มันจะเป็นภาพแบบวิดีโอปกติอย่างนี้นะครับเราจะทำให้ภาพวิดีโอของเรานะครับมันจะออกแนวแบบฟุ้งๆฝันๆอย่างนี้นะครับโดยเราจะทำในโปรแกรม Premiere Pro นะครับจะทำยังไงไปดูกันเลยครับ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปในช่องของผมคลิปนี้เป็นคลิปแรกหรือคนที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับฝากเพื่อนๆกด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเปลี่ยนการแจ้งเตือนเป็นทั้งหมดด้วยนะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของผมนะครับก็สำหรับวิธีการทำภาพแบบความฝันนะครับจริงๆมันก็สามารถทำได้หลายวิธีนะแล้วแต่คนเขาจะทำแล้วแต่คนจะเล่นนะครับอย่างตามละครเนี่ยมันก็จะเป็นอีกแบบนึงตามหนังก็จะเป็นอีกแบบนึงตาม MV อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นอีกแบบนึงก็คือแล้วแต่เขาจะใช้กันยังไงนะครับอย่างตามละครเนี่ยมันก็อาจจะง่ายๆหน่อยนะครับมันก็อาจจะแค่แบบเอาไปแบบลดแซตลดความสดของภาพหรือจะไปทำอะไรเงี้ยคือละครเนี่ยก็อาจจะง่ายๆหน่อยนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวผมก็จะมีอีกหนึ่งวิธีนะครับที่จะมาทำให้เพื่อนๆดูเนี่ยมันก็จะเป็นแบบภาพมันจะแบบฟุ้งๆนิดๆนะครับมันก็จะเหมือนความฝันอะไรอย่างนี้นะก็เผื่อไว้สำหรับเพื่อนๆไว้เป็นตัวเลือกแล้วกันนะสำหรับวิธีการทำในคลิปนี้นะเผื่อบางคนเนี่ยอาจจะไปตัดหนังสั้นหรืออาจจะตัด MV หรือจริงๆอาจจะตัด vlog ตัดอะไรก็ได้นะจริงๆเอาไปเล่นกับแบบพวกช่วงที่แบบช่วงแซวเป็นความฝันช่วงอะไรอย่างนี้ก็ได้นะหรือไม่จริงๆนะเพื่อนๆจะเอาวิธีที่ผมจะสอนไปในคลิปนี้เนี่ยเราไม่ต้องเอาไปใช้กับความฝันก็ได้นะเราจะไปใช้กับคิวพูดปกติของเราเนี่ยเราไปถ่าย vlog เนี่ยอาจจะแบบถ่ายแบบเท่ๆถ่ายคลิปเท่ๆแล้วเราจะเอาเอฟเฟกต์ที่ผมจะสอนในคลิปนี้เนี่ยไปเป็นคิวพูดไปเป็นอะไรก็ได้นะจริงๆแล้วเนี่ยผมว่ามันใช้ได้นะเพราะว่าจริงๆมันก็เราอาจจะไม่ต้องปรับให้มันฟุ้งมากก็ได้นะแต่เราก็อาจจะเอาเอฟเฟกต์อย่างที่ผมจะสอนเนี่ยไปทำเป็นคิวพูดมันก็จะดูเท่ไปอีกแบบนึงนะเดี๋ยวเพื่อนๆลองไปดูที่วิธีทำกันเลยแล้วกันนะก็มาที่โปรแกรม Premiere Pro นะครับเดี๋ยวผมจะเอาคลิปนี้เป็นคลิปตัวอย่างนะครับก็มาถึงให้เพื่อนๆมาที่แท็บเอฟเฟกต์ตรงนี้เลยนะครับ ให้เพื่อนๆพิมพ์ตรงช่องค้นหาไปนะครับว่า Fast Blur นะ Fast Blur นะเราจะใส่ Fast Blur ให้มันตัวนี้นะครับลากมาใส่เลยนะพอลากมาใส่แล้วเนี่ยให้เพื่อนๆมาที่ Effect Control นะครับแล้วก็มาที่ Effect ของเราเนี่ยปรับ Blurriness เนี่ยไปสักประมาณเดี๋ยวลองเลื่อนดูก่อนนะ เดี๋ยวอาจจะปรับไปสักคร่าวๆก่อนก็ได้นะเดี๋ยวผมจะใส่สัก45แล้วกันนะแล้วก็พอปรับตรง Blurriness แล้วเนี่ยก็ให้เพื่อนๆมากดตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ขอบมันจะแบบดำๆอยู่นะเราจะมากดตรง repeat edge pixel นะขอบมันก็จะเต็มแล้วแล้วก็พอเพื่อนๆใส่เบลอไปแล้วเนี่ยเราจะมาทำ mask ให้เบลอของมันนะเพื่อที่เราจะให้มันแบบเบลอแค่แบบขอบๆพอนะก็ให้เพื่อนๆมาตรงนี้นะครับ create ellipse mask ตรงนี้นะเป็นวงกลมเนี่ยเพื่อนๆกดไปเลยนะครับพอกดไปแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆมากด invert ก่อนนะ มันก็จะได้อย่างนี้ละพอได้อย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เพื่อนๆมาตรง mask expansion เลยก็ได้นะเราจะทำการขยายมันหรือเพื่อนๆอาจจะดึงให้มันแบบออกข้างอีกสักหน่อยก็ได้นะแต่อันเนี้ยมันอยู่ที่ภาพของเพื่อนๆเนี่ยเป็นยังไงภาพของผมเนี่ยเหมือนจะมีแบบอยู่ตรงกลางเงี้ยแล้วแบบเป็นแบบแนวตั้งอย่างนี้นะแนวตั้งก็คือแบบวัตถุของผมเนี่ยมันจะมีแค่แนวตั้งของภาพนะผมต้องการให้แบบฟุ้งๆรอบตัวคนผมก็อาจจะทำให้ไอตัววงกลมเนี้ยมันกว้างออกมาเป็นวงรีหน่อยๆนะเนี่ยอย่างที่มันสร้างมาให้ผมเนี่ยแหละแต่ถ้าเกิดของเพื่อนๆเนี่ยตัววัตถุของเพื่อนๆเนี่ยที่ต้องการจะให้มันฟุ้งเนี่ยอยู่ด้านกว้างออกไปอีกเนี่ยเพื่อนๆอาจจะดึงตรงนี้ออกไปก็ได้นะ ดึงไปอย่างนี้นะ ดึงไปอย่างนี้ ก็ได้ แต่ของผมเนี่ยผมต้องการอย่างที่มันสร้างมาให้ผมเนี่ยแหละ ผมก็อาจจะดึงไว้สักประมาณนี้ พอได้ประมาณนี้เสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆมาตรง Mask Expansion นะแล้วก็กดขยายมันไปเลยขยายไปอย่างนี้ ตอนนี้มันก็จะเป็นวงรอบคนของเราแล้วแล้วก็ให้เพื่อนๆมาตรง Mask Feather นะปรับให้มันฟุ้งไปอย่างนี้ เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีแบบเส้นปะเนี่ยเส้นปะอันนี้กับเส้นปะอันนี้นะไอ้เส้นปะอันนี้กับเส้นปะอันนี้เนี่ยมันคือระยะความฟุ้งของขอบมันนะระยะฟุ้งสุดเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงนี้กับตรงนี้นะถ้าเกิดมาถึงตรงนี้แสดงว่ามันกินแบบเราไปนิดนิดนึงแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าเราต้องการให้ภาพมันฟุ้งๆนั่นแหละแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้มันขยายออกไปอีกโดยที่จะให้ความฟุ้งมันพอแล้วก็ไปขยายตรง Mask Expansion นะตรงนี้นะครับ นี่ครับ ขยายไปอย่างนี้ มันก็จะดูฟุ้งๆ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นว่าความเบลอมันเนี่ยมันน้อยหรือมากไปเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถมาปรับเพิ่มได้นะเนี่ยลดลงไปก็ได้หรือจะเพิ่มไปอย่างนี้ มันก็จะแบบฟุ้งๆประมาณนี้เดี๋ยวผมใส่ไปสัก50แล้วกัน มันก็แบบขอบมันจะดูแบบเบลอๆแล้วนะเดี๋ยวผมลองปิดเอฟเฟกต์ให้เพื่อนๆดูนิดนึงนะ เนี่ยครับปิดเอฟเฟกต์อันนี้เปิด พอใส่เบลอเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เพื่อนๆมาหาเอฟเฟกต์ใหม่อีกตัวหนึ่งนะก็คือ Lens Distortion Lens Distortion มันมีเยอะหน่อยเพราะว่ามันจะมีแบบตรง preset เนี่ยเพื่อนๆปิดตรง preset ไปได้เลยนะแล้วก็มันจะมีแบบ Lens Distortion ตรงนี้นะอยู่ใน Distort เนี่ยให้เพื่อนๆลากมาใส่เลยนะเราใส่เพื่อให้แบบเหมือนทำให้ขอบภาพมันแบบมีความแบบเบี้ยวๆนิดๆนะก็ให้เพื่อนๆมาปรับตรงนี้นะครับ Curvature เนี่ยให้เพื่อนๆแบบอาจจะแบบติดลบไปสัก6หรือ7เนี่ยแหละเดี๋ยวผมจะสักลบ6แล้วกันนะลบ6ขอบมันก็จะแบบดูแบบโค้งๆนะ เนี่ยเดี๋ยวผมปิดให้ดูนะเพื่อนๆลองสังเกตดูนะ นี่นะ มันจะโค้งๆแบบไล่จากตรงกลางไปตรงมุมนะเพื่อนๆลองสังเกตหน้าเนี่ยหน้าจะไม่เบี้ยวนะหน้าจะไม่ค่อยเบี้ยวเท่าไหร่เนี่ยครับ มันจะแบบ จากตรงกลางเนี่ยไล่ออกไป แล้วก็อันนี้คือปรับแค่นี้แหละ Lens Distortion ปรับแค่-6แล้วก็ให้เพื่อนๆมาหาอีกเอฟเฟกต์หนึ่ง ก็คือ Color Balance นะครับพิมพ์มาเลยนะครับ Color Balance RGB นะครับเราจะใช้ Color Balance RGB นะครับ ลากมาใส่เลยนะ พอลากมาใส่แล้วเนี่ยก็ให้เพื่อนๆมาปรับตรง Color Balance เนี่ยนะมันจะมีอย่างนี้นะครับ Red Green Blue เนี่ยเพื่อนๆก็ปรับให้เป็น Blue 100 นะครับแล้วก็ Red กับ Green เนี่ยเพื่อนๆใส่ไป0 0 อย่างนี้นะครับ 0 2 ตัว แล้วก็อันล่างสุดเนี่ย100นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆมาปรับตรงนี้ครับ opacity นะครับ เปลี่ยน blend mode เนี่ยเป็น screen นะครับ ปรับไปสกรีนอย่างนี้นะครับ ก็คือ color balance เนี่ยมาปรับ red green เป็น 0 กับ 0 แค่นี้ แล้วก็ blue เป็น 100 นะครับ แล้วก็มาปรับเป็นสกรีนนะ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ย ให้เพื่อนๆกดปุ่ม alt ที่คีย์บอร์ดค้างนะครับ แล้วก็ลากก๊อปขึ้นไป 1 ตัว กด alt ค้างลากมันขึ้นไป 1 ตัวอย่างนี้ แล้วก็ให้เพื่อนๆมาที่ Effect Control นะครับ เปลี่ยนจากไอ้ blue เนี่ยจาก 100 เนี่ยเป็น 0 นะครับ แล้วก็ไอ้ green เนี่ยให้มันเป็น 100 นะครับ 100 อย่างนี้นะ แล้วก็ให้เพื่อนๆก๊อปขึ้นไปอีก 1 ตัว กดปุ่ม alt ค้างแล้วก็ลากขึ้นไป 1 ตัว แล้วก็เปลี่ยนจาก green เนี่ยจาก 100 นะครับเป็น 0 แล้วก็ใส่ red ไป 100 นะครับ ก็คือแต่ละตัวเนี่ยมันมี 3 ตัวก็คือ red green blue เนี่ยก็คือ red 100 green 100 blue 100 นะครับ อันนี้ก็คือดูง่ายๆนะ เราจะทำให้มันแบบเหมือนขอบมันเขาจะเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะมีแบบขอบมันจะแบบเขียวๆแดงๆนะ เดี๋ยวผมปรับให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะ ตอนนี้อาจจะยังไม่เห็นภาพนะ ก็ให้เพื่อนๆมาที่แบบตัวบนสุดแล้วกัน ปรับตรงสเกลไปนะครับ 101 นะ ปึ๊บ นี่ครับ ขอบมันจะมีอย่างนี้แล้วนะ แล้วก็ตัวกลางนะครับ ตัวกลางเราอาจจะปรับไปสัก 103 นี่ครับ หรืออาจจะ 102 ลองดูนะ 102 ก็ได้ แล้วก็เพื่อนๆอาจจะเลื่อนตรง position ไปสักนิดนึงก็ได้นะ เพื่อให้ขอบมันแบบมีความเหลื่อมๆกันเนี่ย พอมันเหลื่อมกันเนี่ย มันก็แบบจะมีขอบๆเป็นอย่างนี้นะ เนี่ยเพื่อนๆลองเลื่อนดูนะ นี่ครับ เพื่อนๆลองสังเกตขอบๆนะ นะครับ ขอบๆ แล้วก็ตัวบนด้วยครับ อาจจะเลื่อนไปทางซ้ายสักนิดนึงก็ได้นะ เนี่ยเดี๋ยวผมเลื่อนออกมาให้เยอะๆให้เพื่อนๆดูก่อนว่ามันเป็นยังไงเนี่ยครับ ถ้าเลื่อนออกมาเยอะๆมันจะเป็นอย่างนี้นะ แต่ผมจะให้เพื่อนๆเลื่อนออกมาแค่นิดเดียว ประมาณนี้ ผมจะใส่ประมาณนี้ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะสำหรับวิธีการทำภาพแบบฟุ้งๆฝันๆนะ ให้มันแบบดูมีลูกเล่นดูมีอะไรอะ่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีหลายๆคลิปนะ ตัดหลายๆคลิปไว้แล้วเนี่ย ไอ้ก่อนที่เพื่อนๆจะทำอะไรก็ช่างเนี่ย เพื่อนๆรวมคลิปได้หลายๆคลิปแล้วเนี่ย เพื่อนๆจับลากรวมคุมทั้งหมดหลายๆคลิปของเพื่อนๆนะ แล้วก็ทำการ nest ไปเพื่อให้มันเป็นคลิปเดียวนะ กด nest ทำ nest ให้มัน แล้วเพื่อนๆค่อยทำไล่จากที่ผมสอนตั้งแต่แรกเนี่ย ค่อยไล่ทำมาตั้งแต่แรกนะ อันนี้คือผมทำให้ดูแค่คลิปเดียวนะ แต่ถ้าเกิดความฝันของเพื่อนๆเนี่ยที่เล่นที่ทำกันเนี่ยอาจจะมีหลายคลิปเนี่ยเราต้อง nest ให้มันก่อนนะ มันถึงจะสะดวกแล้วมันถึงจะง่ายนะ ดีกว่าเรามานั่งแบบก๊อปไปวางทีละตัวก๊อปไปวางทีละตัวอย่างเงี้ยมันจะลำบากกว่านะ เราทำ nest ไปมันจะง่ายกว่านะ อันนี้มันก็คือแบบลูกเล่นลูกเล่นนึงอ่ะแบบมันก็โอเคอ่ะจริงๆเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี้เนี่ยว่าแบบเราไม่ต้องเอาไปใช้กับช่วงความฝันอย่างเดียวก็ได้นะ เราจะไปใช้กับคิวพูดเนี่ยสมมุติเนี่ยเพื่อนๆไปตัด vlog ตัดรายการอะไรเนี่ยเท่ๆเราแบบอยากเล่นอะไรเท่ๆเราก็เอาลูกเล่นเนี้ยไปเล่นคิวพูดอะไรตัดอะไรตัดสลับอะไรก็ว่ากันไปนะ มันก็จะเป็นอีกหนึ่งลูกเล่นแล้วกันนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ใครมีคำถามสงสัยตรงไหนติดขัดอะไรยังไงอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรทำคลิปแบบไหนเนี่ยคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ